สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดนะคะ เราเสื้อหูชุดดำทำธุรกิจสีขาวบนโลกออนไลน์ ใช้กระจุยไหลกระจายส่องแสงสว่างบนทางผู้คน เพลงของผู้นำค่ะแม่มดออนไลน์ค่ะช่อง channel นี้ค่ะครูกระแตรุ่งทิพย์ทิมกระโทกมาแล้วค่ะเวลาดีกับใครหลายๆคนนะคะวันนี้วันที่1กรกฎาคมนะคะกรกฎาคมค่ะเดือน7นะคะของใครหลายคนเป็นไงบ้างคะหลังจาก 16 นาฬิกาทุกคนกรี๊ดการ์ดเลยใช่ไหม กรี๊ดการ์ดถูกหวยกันใช่ไหมแต่แม่มดออนไลน์ของเราค่ะราคาคอมมิชชั่นถูกหวยแม่มดออนไลน์ตรงเป๊ะตรงเวลาทุกวันที่1และวันที่16ค่ะใครอยากจะ ไม่ต้องรุ้นนะคะไม่ต้องลุ้นเลยได้แบบ ง่ายๆได้แบบชัวร์ๆจากการลงมือทำออนไลน์กับแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์นี่แหละค่ะ ใคร อยากจะรู้วิธีการใครอยากได้เทคนิคอะไรนะคะทักมาค่ะเดี๋ยวครูกระแตสอนออนไลน์ในช่องนี้ให้ฟรีๆนะคะ อยากได้ความรู้ฟรีมาอยู่ที่ช่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะน้องรุ่งจ้าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะน้องรุ่งสิริเพ็ญชุติมามงคล เป็นอย่างไรบ้างคะจักราชนครราชสีมา เป็นเวลาที่ใครได้กรี๊ดไหมคะน้องรุ่ง ที่จักราชมีใครได้กรี๊ดไหมคะ มีใครโชคดีบ้างไหมคะสวัสดีจ้า น้องลุงมีโอกาสกดกล้องไลฟ์สดได้เลยนะคะ น้องลุงสามารถมาไลฟ์สดได้เลยค่ะภาพชัดเสียงชัดส่งสัญญาณเลยนะคะช่องนี้ของครูกระแตค่ะมาเรียนรู้เทคนิคการทำออนไลน์นะคะใครมีปุ่มไลฟ์สดแล้วออกมาไลฟ์สดกันค่ะแต่ถ้าใครมีปุ่มไลฟ์สดแล้วยังไม่ได้ไลฟ์สดก็ใช้ วิธีการทำคลิป3นาทีดีไหมคะหรือเอาไว้เช็คว่าเราจะอัปโหลดคลิปนี้เวลาไหนดีดูว่าเพื่อนๆใน ผู้ติดตามในช่องของเราค่ะจับโทรศัพท์กันกี่คน อากาศมันจะร้อนนิดนึงนะคะครูกระแตก็ใช้วิธีการรวบผมขึ้นนะคะ ชัดจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเราแชร์ไปก่อนเนาะให้เพื่อนๆมาเพิ่มเพื่อนกันให้เพื่อนๆมาเรียนรู้ออนไลน์กันแต่หลายคนนะคะ ไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะอาจจะไปฉลองกันใช่ไหมคะไปฉลองความโชคดี ไปฉลองความโชคดีกันค่ะครูบอกได้เลยค่ะความโชคดีมีขึ้นทุกวันค่ะวันนี้เรามาเจอกันเราก็พบกับความโชคดีแล้วเนาะ แม่มดออนไลน์ตอนนี้โอ้โห บอกได้เลยค่ะ ใครอยู่แม่มดออนไลน์โชคดีมากใคร